งานประเพณีบุญคุณลาน
มันเลยเป็นมี
จับก็ได้
มีตำนานมีลายประจำหมู่บ้าน
ตำนานบ้าน
อ่ามันมีตำนาน
นี่มหาลัยขอนแก่นออกแบบให้
ประจำบ้านบาแหบ
ถ้าดูไม่จ่ายนะครับ ถ้าจับเสียห้าสิบ
เออวันนี้แหละ
ครับ
เมื่อวานเมื่อวานไปไปหาหมอฟันที่โรงพยาบาลขอนแก่น
ในประเทศไทยมีบ้านเดียวนะ บ้านบะแหบเนี่ย
เออชื่อบ้านบาแหบมี
ไม่มีซ้ำเลย
บ้านเดียว
ตำนานมาจากหมาบักแหบนี่แหละ
สมมุติว่าแต่ถ้าบ้านอื่น
อันนี้เขาเรียกลายอะไร อันนี้อันนี้
ซ้ำๆนะโคกสูง
อันนี้เรียกลายอะไรนะ
เยอะ
ลายตำนานบ้านบาแหบ
แล้วก็ไปทางโคราชอย่างนั้น
เป็น
ตำนานบ้าน
ซ้ำกับ
เอกลักษณ์
บ่ายแหบ
บ้านเราเนี่ยเยอะ
เอกลักษณ์ของบ้านบาแหบ
อ่าฮะ
มัน
อ๋อ
บ้านบาแหบ
มันที่มามันเป็นยัง
ครับ
ตำบลก้านเหลือง
ไงของเป็นอย่างจังเป็นร้ายแบบนี้น่ะ
ครับครับครับ
คอแหบคอแหบเฮา
อันอันนี้ อันนี้มหาลัยขอนแก่นมาออกแบบให้
อันนี้
อ๋อ
อันนี้
ว่า
มอขอ
เป็นไอ้ดอกแวงประจำ
ทำเป็นเอกลักษณ์
ครับดอก
ทำเป็น
อำเภอ
แวง ดอก
เอกลักษณ์ประจำ
เรา
แวงเนาะ
หมู่บ้าน
เออ
มันจะมีหมา
มีหมา
มีดอกรัก
มี ดอกแวงนี่แหละ
มีดอกแวง
ประจำอำเภอผสมดอกแวง
ครับ อืม ครับ
อันนี้ดอกรัก
มีมีมีสัตว์
มีสัตว์คือสุนัข
ทำไมทำไมถึงเลือกสุนัขและ
ดอกแวง
ดอกแวง
ลายผสม
อ่าทำไมถึงเลือกสองตัวนี้
คือเอาสัญลักษณ์ของอำเภอแวงน้อย
เรื่อง
อ๋อ
มาใส่ด้วย
ครับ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 
เอาเรื่องราวของ
ครับ
เออเรื่องราวของหมู่บ้าน
เรื่องราว
นอกจากลายนี้มีลายอย่างอื่นอีกไหมครับ
ลายอย่างอื่นมีลายดอกแวงประจำอำเภอ
มีลายดอกแวง
ลายดอกแวงอัน
แวงน้อย
ประจำอำเภอแวงน้อย
ไหนเด็ดๆมาขอขอสักอันหนึ่ง
มันมีมันมี
อันนี้ใช่ไหมฮะ
ดอกแวงด้วย
เออนี่
อ๋อ
ประจำ
ลายดอก
นี่เนาะ
อำเภอ
นี่นี่ลายประจำอำเภอ
อันนี้คือลายดอกแวง
นี่คือลายดอกแวงเนาะ
ลายอำเภอแวงน้อย
ต้นต้นชื่อต้นอะไรนะ
อันนี้ลายดอก
อืม
ต้นแวงผมไม่
แวงประจำ
ลาย
เข้าใจ
อำเภอ
ดอกแวงดอก
เพราะว่า
แวงน้อย
เออ
ว่าคนคนตั้ง
แวงอำเภอแวงน้อย
ดอกแวง
ชื่อมันมีอยู่แล้ว
เขาเรียกว่าดอกแวง
ดอกแวง
ใช่
ถามว่าจังหวัดอื่นรู้จักไหมดอกแวงนี่
รู้
รู้ค่ะ
รู้เหมือนกัน พอบอกดอกแวงปั๊บรู้เลย
แวงแหก็รู้ ใช่
ต้นอะไรชื่อต้นอะไร
แถวอุบลนครพนมอะไรรู้จักไหมดอกแวง
อะไรนะคะ
แถวนครพนมจังหวัดอื่น อุดรอะไรเงี้ยรู้จักไหมดอกแวงเนี่ย
รู้ค่ะ
รู้เหมือนกันเนาะโอเค
มันเป็นพืชชนิดหนึ่งนะ
มันเป็นดอก
เป็นพืชชนิดหนึ่ง
มันเป็นต้นแวง
อ๋อได้ได้ได้
ถึงได้ชื่อว่าแวงน้อย
อ๋อครับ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 ผม
คือคือต้น มันลักษณะเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัด
แต่ละพื้นที่
เออแต่ละ
แต่ละพื้นที่
อ๋อ
แต่แต่ละอำเภอ
ครับครับอันนี้ อันนี้
ถ้าถ้าขอนแก่นก็จะเป็น
อันนี้
ใครใส่อันนี้
โทษ
อันนี้จะเป็นแคนแก่นคูณ
ก็อย่านึก เอ่ออำเภอ
แวงน้อย
อ๋อแก่นคูน
แวงน้อยนะ
อันนี้จะเป็นแคนแก่นคูณ
มาชอบ
อ๋อครับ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 โทษโทษนะแล้วนี่ลายอะไรฮะ
มาชอบมาชอบสาวแวงน้อยใช่ไหม
อันนี้ลายดอกแวง
ดอกแวงเหมือนกัน
สีข้าวเปลือก
โอเค โทษโทษอันนี้ลายอะไรฮะนี่
ลายขอ
ฮะ
ลายขอ
ลายขอ อ๋อ
มันมันมันเป็น อันนี้เป็น
ครับแล้วอันนี้ล่ะครับ นี่ล่ะครับ
บอกไปได้เนี่ย แคนแก่นคูณ
อันนี้ขอ
ขอดอกรัก
ขอวรรณลีขอดอกรักประมาณนี้แหละอ่า
อ๋อขอดอกรัก อ๋อ อันนี้คือกลุ่มกลุ่ม
นี่ดอกแวงที่เป็นผ้าไหมก็เป็นอย่างนี้
อันนี้เป็น อันนี้เป็นผ้าไหมล้วนๆเลย
อันนี้ผ้า อันนี้ผ้าได้ผ้าได้
ผ้าไหม ผ้าไหมอ๋อ
แล้วถ้าถ้า
ฝ้าย
อธิบายกันอีกเยอะนะ
ผ้าไหมจะอยู่โซนโน้น
อันนี้คือกลุ่มทอเสื้อผ้าบ่ายแหบ
ไม่รู้เขารู้จัก
ทอทอผ้าได้โทเลบ้านบะแหบ
ไม่รู้เขาจะรู้จักป่ะ
ได้โทเลเนาะ
ผ้าผ้าได้
ครับผมครับผม
ผู้ชายเรารู้
โทเลมัดหมีบ้าน
อ๋
น้อย
บะแหบค่ะ
อ คุณแม่คุณแม่ชื่ออะไร
แต่คนที่
ชื่อรักปาภาษาค่ะ
แต่ว่าเขาออกจากบ้าน
ฮะ
คุณนายเนี่ยเขารู้ว่า
รักปาภาษา
ครับผมครับผมเดี๋ยวยังไงติดต่อที่บ้านบ่ายแหบไปเนาะ
ดอกอะไร ดอกอะไร
ค่ะ
แม่พี่กุลใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
เป็นประธาน
เขา
ใช่
โอเคครับผมครับ
เรียกว่า เร็วในการ.